ประวัติแม่ทุม ปทุมวดีโสภาพรรณ ปทุมวดีโสภาพรรณมีชื่อจริงว่า การมณี เค้ามูลคดี ชื่อเดิมก็คือ ปทุมวดีพุ่มสว่าง ปทุมวดีโสภาพรรณตามลำดับ เป็นนักร้องนักแสดงอาวุโสและภรรยาของอารอง เค้ามูลคดี เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2492 ที่เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครนะคะ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะคะ แม่ทุม ปทุมวดีโสภาพรรณหรือว่าปทุมวดีเค้ามูลคดีมีอายุได้ 71 ปี และก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ แขวงบางคอแหลม เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร คู่สมรสของแม่ทุมนะคะ คุณอารอง เค้ามูลคดี แม่ทุม คุณปทุมวดี เค้ามูลคดี มีอาชีพนักร้องนักแสดง ปีที่แสดงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 แล้วก็จนถึง 2555 ปทุมวดีโสภาพรรณจบชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนวัดหนองจอก แล้วมีโอกาสร่วมงานวงดนตรีของพรภิรมย์ เป็นนักร้องอัดแผ่นเสียง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นปทุมวดีโสภาพรรณจากปทุมวดีพุ่มสว่าง ตั้งชื่อโดยดารารัตน์เกียรติเกิดสุข ร้องเพลงตามไนท์คลับและรายการโทรทัศน์ ปทุมวดีเริ่มเล่นละครโทรทัศน์จากการชักชวนของเทิง สติเฟื่อง รับบทนำในเรื่องแรกคือรอยมลทิน ฉายทางช่อง 5 คุณแม่ทุมเลิกร้องเพลงตามไนท์คลับหลังจากมีบุตรกับอารอง เค้ามูลคดี ทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อปีพุทธศักราช 2509 แม่ทุมปทุมวดีหันมารับงานแสดงละครและภาพยนตร์เพียงอย่างเดียว จนกระทั่งได้เป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ผลิตละครเรื่องยอดคุณหนู คนอยู่วัด และพ่อดอกประดู่ให้กับช่อง 3 และก็ช่อง 5 แม่ทุมปทุมวดีมีบุตรสาวกับอารอง เค้ามูลคดีคือปัทมวรรณ เค้ามูลคดี หรือว่าพี่ยุ้ย แล้วก็มีบุตรบุญธรรมอีก2คน เมื่อพุทธศักราช 2548 ปทุมวดีป่วยเป็นโรคไทรอยด์จนร่างกายพ่ายผอม จากเดิมที่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วน เธอจึงอาศัยโอกาสนี้เข้าทำศัลยกรรมพลาสติกจนหน้าตาผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัย และในปี 2555 ปทุมวดีเริ่มผ่ายผอมจากอาการป่วยจากโรคไทรอยด์เป็นพิษ น้ำหนักตัวจากที่เคย 60 กิโลกรัมลดเหลือ 36 กิโลกรัม ซึ่งลดลงเยอะมากๆ แล้วก็มีภาวะที่จำอะไรไม่ได้ และก็เป็นโรค กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่าโรค ALS แม่ทุมปทุมวดีเสียชีวิตเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ขออภัยค่ะ วันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2563 หลังจากรักษาตัวอยู่นานกว่า 8 ปี